สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปอัปเดตสถานการณ์การรบในยูเครนกันอีกเช่นเคยเราพบว่าการสู้รบกันอย่างหนักหน่วงระหว่างกองทัพรัสเซียและกองทัพยูเครนนั้นยังคงเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การสู้รบกันที่คาคีฟซึ่งในจุดนี้พบว่ากองทัพยูเครนสามารถขับไล่การรุกของกองทัพรัสเซียได้ส่วนการรบกันในเขตพื้นที่ของโนโวยูเครียนกาพบว่ากองทัพรัสเซียสูญเสียอุปกรณ์การรบอย่างหนักแต่ว่ารัสเซียก็สามารถเข้าถึงเขตชานเมืองของยูเครนได้เช่นกันนอกจากนี้เรายังจะไปดูการรบกันในพื้นที่อื่นๆว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญทุกท่านไปรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับการรบกันในพื้นที่ของคาคีฟกองทัพรัสเซียได้ทำการเปิดแนวรบในหลายๆจุดแต่ว่าพื้นที่ที่มีความสำคัญและมีการปะทะกันอย่างหนักก็คือบริเวณซากสะพานข้ามแม่น้ำออสคิวอย่างไรก็ตามขบวนรถถังยานเกราะของกองทัพรัสเซียก็ถูกทหารยูเครนตรวจพบยูเครนได้ตอบโต้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพโดยการใช้งานปืนใหญ่สนามและโดรนแบบ FPV เข้าเล่นงานขบวนยานยนต์ของกองทัพรัสเซียส่งผลให้รัสเซียนั้นสูญเสียรถถังแบบเต่างอยไปจำนวน3คันยานเกราะ5คันนอกจากนี้ยังมีทหารของรัสเซียจำนวน1บาดเจ็บและเสียชีวิตส่วนรถขนส่งทางการทหารจากจีนก็ถูกทำลายไปด้วยนี่จึงนับได้ว่าทหารของยูเครนประสบผลสำเร็จอีกครั้งหนึ่งในการขับไล่การรุกของกองทัพรัสเซียในทิศทางของคาคีฟได้ครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูการสู้รบกันที่คูลคอฟกันบ้างหลังจากที่กองทัพรัสเซียสามารถยึดเมืองวูเลดาได้พวกเขาก็ได้กำลังเพิ่มการโจมตีอย่างหนักรอบๆนิคมโนโวยูเครียนกาซึ่งอยู่ด้านหลังของเมืองวูเลดาโดยรัสเซียมีเป้าหมายที่จะเอาชนะการป้องกันของยูเครนก่อนที่ฝนจะเริ่มตกลงมาในฤดูใบไม้ร่วงสิ่งนี้จะทำให้พื้นดินกลายเป็นโคลนส่งผลให้ไม่เหมาะแก่การใช้งานยานเกราะรถถังบุกแนวตั้งรับของยูเครนครับ จากสภาพพื้นที่การรบเราจะเห็นได้ว่านิคมโนโวยูเครียนกาตั้งอยู่บนที่สูงเช่นเดียวกับเมืองวูเลดายูเครนได้จัดตำแหน่งการป้องกันที่สำคัญเอาไว้ที่นี่ดังนั้นหากว่ากองทัพรัสเซียพยายามบุกนิคมแห่งนี้โดยตรงมันก็อาจจะส่งผลให้พวกเขาสูญเสียครั้งใหญ่และมีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่จะได้รับชัยชนะเพิ่มเติมรัสเซียจึงเลือกใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างออกไปนั่นก็คือการโจมตี2เมืองนี้ก่อนนะครับในเมืองทางด้านซ้ายมือก็คือเมืองชาร์กตาสกี้กองทัพรัสเซียได้เปิดฉากการโจมตีหลายระลอกโดยมีขนาดความรุนแรงที่แตกต่างกัน ภาพจากการต่อสู้ที่ระบุตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ การโจมตีระลอกแรก แสดงให้เห็นขบวนยานยนต์ขนาดใหญ่จำนวนมากของกองทัพรัสเซีย ได้เคลื่อนทัพอย่างรวดเร็ว ไปตามถนนสายหลักสู่หมู่บ้าน โดยใช้แนวต้นไม้และม่านควันในบริเวณใกล้เคียง เพื่ออำพรางตัวจากปืนใหญ่สนามและโดรนของยูเครน รัสเซียได้ตั้งเป้าหมายที่จะเข้าถึงเขตชานเมืองของนิคมแห่งนี้อย่างรวดเร็ว โดยใช้เส้นทางลาดยางสั้นๆ และจะทำการยึดฐานที่มั่นของยูเครนให้ได้ ก่อนที่กองกำลังของยูเครนจะสามารถตอบโต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามกองกำลังของยูเครนก็สามารถตรวจพบการโจมตีในช่วงแรกของกองทัพรัสเซียได้ก่อน แม้ว่ากองทัพรัสเซียจะส่งกำลังพลจำนวนมาก ซึ่งรวมไปถึงรถหุ้มเกราะจำนวนหลายสิบคัน แต่ว่ากองกำลังป้องกันของยูเครนก็สามารถต้านทานการโจมตีได้ มีรายงานว่ายูเครนสามารถทำลายอุปกรณ์ของรัสเซียไปได้ประมาณ 20 ชิ้น ตามที่ได้รับการยืนยันจากภาพวิดีโอที่เผยแพร่ นี่ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ยูเครนสามารถหยุดยั้งการโจมตีครั้งแรกของกองทัพรัสเซียในทิศทางของชักตาสกี้ได้ จากบทเรียนการโจมตีเบื้องต้นที่ล้มเหลว รัสเซียสูญเสียอย่างหนัก และกองกำลังที่เหลือรอดไม่เพียงพอที่จะบรรลุเป้าหมาย กองทัพรัสเซียจึงส่งกำลังพลเพิ่มเติมเข้ามา เพื่อให้แน่ใจว่าจะมีหน่วยรบที่เพียงพอที่จะไปถึงชานเมืองชักตาสกี้ การโจมตีในระลอกนี้มีทั้งรถถังเต่างอยหลายคัน ควบคู่กับรถถังแบบมาตรฐาน และรถลำเลียงพลหุ้มเกราะอีกหลายสิบคัน ในวิดีโอหนึ่งแสดงให้เห็นว่ามีรถถังเต่างอยของกองทัพรัสเซียที่ทำหน้าที่นำขบวน มันมาพร้อมกับอุปกรณ์ต่อต้านทุ่นระเบิด และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ แม้ว่ามันจะถูกโดรน FPV ของยูเครนโจมตีเสียหายหนัก และถูกทำลายในที่สุด แต่ว่าด้วยกำลังพลจำนวนมาก รัสเซียจึงสามารถผลักดันไปข้างหน้า และสามารถยึดที่มั่นบริเวณชานเมืองชักตาสกี้ได้ครับ นอกจากนี้ในเวลาเดียวกัน กองทัพรัสเซียได้เปิดฉากโจมตีเหมืองถ่านหินที่อยู่ใกล้เคียง โดยมุ่งหน้าไปยังเมืองทางขวามือนี้นะครับ กองทัพรัสเซียมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มแรงกดดันต่อกองกำลังป้องกันของยูเครน ในเมืองโนโวยูเครียนกา ภายใต้การเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง และการยิงปืนใหญ่สนาม กองกำลังของยูเครนพบว่าการยึดตำแหน่งของตนนั้น มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเรื่อยๆ จึงจำเป็นต้องถอนทัพไปยังส่วนเหนือของหมู่บ้าน ไม่นานหลังจากนั้นได้มีภาพที่ระบุตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ปรากฏขึ้น โดยแสดงให้เห็นทหารรัสเซียชูธงเหนือบริเวณอาคารแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงใจกลางเมือง ซึ่งบ่งชี้ว่าเมืองไบโฮอาฟเลนกาส่วนใหญ่ น่าจะตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซียแล้ว ในภาพรวมถือว่ากองทัพรัสเซียสามารถใช้ประโยชน์จากโมเมนตัมของตน หลังจากที่สามารถยึดเมืองวูเลดาได้สำเร็จ กองทัพรัสเซียยังคงรุกไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่กองทัพยูเครนพยายามจัดตั้งระเบียบแนวป้องกันใหม่ เพื่อตอบโต้การรุกของกองทัพรัสเซียที่เพิ่มขึ้น แม้ว่าฐานที่มั่นของยูเครนในปัจจุบันอย่างเมืองโนโวยูเครนกาจะตั้งอยู่บนพื้นที่สูงแต่ว่ากองกำลังของรัสเซียก็สามารถรุกพื้นที่ด้านข้างของยูเครนได้สิ่งนี้ทำให้สถานการณ์ของยูเครนในโนโวยูเครนกานั้นยากลำบากเป็นอย่างยิ่งครับและล่าสุดแอดมินก็ได้ไปดูแผนที่การรบพบว่ากองทัพรัสเซียนั้นสามารถยึดเมืองแห่งนี้ไปได้แล้วกว่าครึ่งหนึ่งครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูการรบกันที่แนวรบโปคอฟกันบ้างเราพบว่าสถานการณ์ของยูเครนในบริเวณนี้ก็ค่อนข้างย่ำแย่เช่นกันโดยเฉพาะการต่อสู้ในเมืองเซเลโดวาในจุดนี้กองทัพรัสเซียสามารถยึดเมืองได้ทั้งเมืองแล้วตรงนี้ต้องบอกว่าสำคัญมากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าโปคอฟนั้นเป็นเมืองคมนาคมเป็นเส้นทางส่งเสบียงที่สำคัญในแนวรบทางด้านทิศตะวันออกของยูเครนหากว่ากองทัพรัสเซียยึดเมืองนี้ได้จะเข้าสู่สถานการณ์ที่ยากลำบากมากสำหรับกองทัพยูเครนครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมการรบกันบริเวณคูติยาพบว่ากองทัพยูเครนได้ใช้โดรนแบบ FPV เข้าทำลายกำลังรบของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าในแผนที่การรบนั้นจะเห็นได้ว่ากองทัพรัสเซียยึดไปหมดแล้วแต่ว่าในความเป็นจริงกองทัพยูเครนก็ยังคงทำการส่งทหารเข้ามาต่อสู้ในบริเวณแห่งนี้จากภาพเราจะพบว่ากองทัพยูเครนได้ใช้โดรนแบบ FPV ไล่ทำลายรถขนส่งทางการทหารของกองทัพรัสเซียอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้พวกเขายังสามารถทำลายระบบจรวดไหลลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตรของกองทัพรัสเซียได้อีกด้วยก็ถือได้ว่าเป็นการต่อสู้กันอย่างดุเดือดแบบต่อเนื่องเลยครับและยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ 29 ตุลาคมฐานราบก็เสียชีวิตไป 1,360 นาย ยานเกราะ 9 คัน รถขนส่งทางการทหาร 89 คัน รถถัง 9 คัน ปืนใหญ่สนาม 45 กระบอก โดรน 72 ลำ และระบบจรวดไหลลำกล้องอีก 1 ระบบครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปแอดมินขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ ช่วยเข้าไปกด Subscribe ช่องสำรองของแอดมินด้วยนะครับ โดยช่องนี้แอดมินจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการรีวิวอาวุธ หรือว่าการจัดอันดับกองทัพประเทศต่างๆ และเนื้อหานั้นก็จะมีความแตกต่างจากช่องหลัก ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นข่าวสารสงครามระหว่างประเทศครับสำหรับวันนี้แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ